สวัสดีครับผมบอยรีวิวของนะครับวันนี้เราจะมารีวิวอาหารสำเร็จรูปนะครับจากร้านหม่อมถนัดแดกนะครับคือผมได้ลองไปกินร้านข้าวแกงหม่อมถนัดแดกแล้วผมสงสัยมากเลยว่าเฮ้ยเขาบอกว่ามันมีอาหารที่แบบเอากลับไปเวฟกินเองที่บ้านน่ะได้แล้วก็รสชาติมันจะคล้ายๆกับเหมือนกินที่ร้านเลยนะครับผมก็เลยลองซื้อตัวนี้มานะครับแกงมัสมั่นขาแกะนะครับตัวเนี้ยหม่อมถนัดแดกเขาการันตีมาเลยว่าอาหารของเขาเนี่ยปลอดภัยไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่วัตถุกันเสียสินค้าพร้อมรับประทานได้เลยแต่ที่ผมสงสัยคือแบบเฮ้ยวิธีการกินมันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอมัสมั่นขาแกะนะครับคือแบบหนึ่งเขาบอกว่าแค่ฉีก ตัดซองแล้วก็เทใส่ถ้วยเข้าไมโครเวฟออกมากินได้เลยแบบ เออก็เลยลองซื้อมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่ามา อันดับแรก แกะ packaging packaging เขาทำมาแบบค่อนข้างที่จะใส่ใจเลยนะครับแบบกล่องมาดีมากอ่ะเออ กล่องก็จะมีซองอันนี้อันเดียวนะครับเฮ้ยมันก็ เหมือนไอเนี่ยอาหารของมนุษย์ต่างดาวไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวมนุษย์อวกาศนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าข้างในมันจะเป็นแบบแข็งแข็งสุญญากาศอะไรนี่นะแต่แบบมันก็จะเป็นแบบ นิ่มๆอ่ะก็เป็นน้ำๆอยู่นะครับโอเคแล้วข้างในก็คงจะมีขาแกะอยู่ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรด้านหลังมีว้าย <laughs> ด้านหลังมีบอกวิธีการทำชัดเจนนะครับสามารถทำได้สองวิธีนะครับคือวิธีแรกเนี่ยใช้ไมโครเวฟคือฉีกซองนี้ออกมาแล้วก็เทใส่ถ้วยเทใส่ถ้วยเสร็จเอาเข้าไมโครเวฟ สามถึงห้า นาทีที่อุณหภูมิ แปดร้อยถึง หนึ่งพันสามร้อย วัตต์นะครับแล้วก็พร้อมรับประทานวิธีที่สองนะครับคือใช้หม้อต้มน้ำคือเอาเอาเอาน้ำต้มให้เดือด อ๋อตั้งน้ำให้เดือดเสร็จแล้วก็ปรับเป็นไฟอ่อนนะครับแล้วก็ใส่ลงไปทั้งซองเลยทิ้งเอาไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วก็เอาซองขึ้นมาฉีกซองใส่ชามเลยนะครับแต่วันนี้ผมจะลองทดลองทำแบบง่ายๆคือใช้ไมโครเวฟโอเค อันดับแรก เอาชามมา ผมเอาจานมาไม่รู้มันเล็กไปหรือเปล่านะขาแกะโอเคเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับฉีกง่ายดีนะครับไม่ต้องใช้กรรไกรไม่ต้องอะไรเลยนะ โอเคโอ้ยจ้ะ วู้ จะเลอะเทอะไหมเนี่ย หอมหอมหอม เทลงไปอู้ ดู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  ขาเบลเลอร์เลยนะครับขาแกะนะครับโอ้ยหล่นหล่นว้าย ดูดิคุณน่ากินมากอ่ะ แล้วก็ราดน้ำลงไป ว้าว อันนี้ยังไม่ทันเวฟเลยนะครับเห็นก็น่ากินแล้วนะเดี๋ยวแป๊บนึงเอากลัวผมโกหกผมใส่กลับไปในกล่องเหมือนเดิมนะครับ
ไม่ต้องเวฟแบบกินได้เลย
บ้า เขาให้เวฟซะหน่อยเพื่อให้ได้อรรถรสในการกิน นี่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 เละเทะเละ
กลิ่นแม่ง
หืมกิน
เต็มห้อง
กินได้อ่ะ
ใช่
โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ไมโครเวฟประมาณห้านาทีดูนะครับของผมเนี่ยใช้ไฟแรงสุดเลย แล้วเรามารอดูกัน อ้าวไม่ได้เปิดสวิตช์เฮ้ยเอ็ม นี่ หมุนไปที่ห้านาทีแล้วเรารอกันครับแป๊บหนึ่ง โอ้ยกลิ่นหอมมากเลยนะครับตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วประมาณสามนาทีนะครับอันดับแรกเลยเออผมลืมบอกไปว่าตัวนี้นะครับวันหมดอายุตัวนี้นะครับหมดปีสองพันยี่สิบเลยเดือนเก้านะครับโหเก็บไว้ได้นานมากเผื่อใครที่เอาแบบ ไปฝากที่ต่างประเทศหรืออะไรพวกนี้นะก็ได้เลยนะโอเคเลยอ่ะดีโอเครอแป๊บหนึ่งจะได้กินแล้วแป๊บหนึ่งใกล้แล้วนะครับใกล้ครบห้านาทีแล้วนะครับ หืม หอมมากถ้ากลิ่นมันส่งไปทาง YouTube ทางช่องได้นะเดี๋ยวผมจะแบบ โอ้ หอมมากจริง
โฟร์ดีอ่ะ โฟร์ดีโฟร์ดี
โฟร์ ดี โฟร์ ดี แบบกินมาฮึบพึ่ม อะไรอย่างเงี้ยเลยนะเฮ้ย ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้เดือดเดือดเดือด เสียงสวรรค์ ป๊าบว้า เดือดปุดๆเลยอะ ปัญหาคือเอาออกยังไงเห็นควันไหมครับควันลอยฟ่องเลยนะครับไม่ใช่ลอยฟ่อง ว้ามาแล้วอู้ ดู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  อ๋อ สุดยอดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น่ากินมากว้าหืม อันนี้ไม่ไหวแล้วครับต้องขอลองชิมหน่อยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับนี่ เราต้องเอาน้ำว้าเลยแล้ว เอาน้ำราดนะราด เป็นการรีวิวที่ มีความสุขที่สุดเท่าที่เคยรีวิวมาเลยนะครับคลิปนี้นะฮะ ใครอยากให้รีวิวอาหารอะไรติดต่อมาได้นะครับผมรับรับแล้วนะรับรีวิวอาหารด้วยนะ โว้ มันน่ากินจริงๆอ่ะ เอ็มหิวข้าวไหม ดูดิดูดิเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะลองนี่นะครับ คุณเนื้อเนื้อนุ่มมาก อันนี้ยังไม่ได้กินเลยนะนี่แค่แบบตัดแบบมันเปื่อยมากเลยครับดูดิดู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  เออ เนี่ย มันเปื่อยมากเลยครับเนื้อแกะโห แหมไหลไหล ขอลองชิมก่อนแล้วกันนะครับว่ารสชาติยังไงนะครับ โอ้ มันจะเละเทะหมดแล้ว อู้ เห็นนะ อืม ดูนี่นี่หนังหนัง ดูดู อ๋อ อร่อยมาก อืม กินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ บอกเลยว่า อือหือ ตอนแรกนะเอาจริงนะผมก็คิดว่า พอเวลา อือหืออร่อย เอากลับมากินที่บ้านนะครับ รสชาติมันจะ drop หรือมันจะอะไรนะแต่แบบ ไม่เลย เผลอๆอร่อยกว่าที่ร้านด้วย เพราะว่าเราอุ่นมาร้อนๆกินใหม่ๆเลยนะครับ แล้วเนื้อแกะเขานุ่มจริงๆอ่ะผมอยากให้ทุกคนได้แบบสัมผัสดูดูดูให้ดู เนี่ย ฉีกโอ้ ดูดิ ฉีกยุ่ยออกมาเลยอ่ะ ดูดิครับเห็นไหม มันยุ่ยนิ่มนุ่มมากเลยอะครับ ฟิน บอกเลยว่าฟินดูดูดูนี่ อืม สุดยอด พี่หม่อมครับ พี่หม่อมทำ ทำได้แบบสุดยอดมากเลยครับอาหาร สำหรับขาแกะมัสมั่นใช่ไหมเออมัสมั่นขาแกะนะครับ หืม อร่อยมากจริง แล้วผมเห็นตัวนี้มาด้วยผมเอาสับปะรดมาลองชิมด้วยนะครับ ว่ามันจะอร่อยขนาดไหน ร้านอาหารของพี่หม่อมถนัดแดกนะครับบอกเลยว่าไม่ใส่วัตถุกันเสียนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับนี่แต่ใส่ที่กันชื้นมานะกินได้ป่ะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้อยู่แล้ว อันนี้เป็น สับปะรด ไม่ใช่สับปะรดสับปะรด นี่สับปะรดก็เป็นชิ้นๆอย่างนี้เลยนะ อืม มันเหมือนมันมีปาปริก้าป่ะ ไม่เหมือนก็ไม่มีนะ อ๋อมีปาปริก้าด้วยคือแบบ เป็นสับปะรดแซบอะไรอย่างนี้นะนี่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  อืม โอเคอะอร่อย อืม มาหมดเลย อืม แป๊บนึงขอเคี้ยวก่อน สำหรับใครนะครับที่อยากจะรู้ว่า เฮ้ยซื้ออาหารไปเวฟกินเองที่บ้านเนี่ยของร้านหม่อมถนัดแดกรสชาติเป็นไงนะครับผมบอกได้เลยว่า เหมือนกินที่ร้าน เหมือนกินที่ร้านเลย แล้วเขาแบบ ทำแบบสะอาดทำทำดีอะรสชาติโอเคเลยไม่มีไม่มีผิดเพี้ยนอะไรจากกินที่ร้านเลยนะครับถือว่า อร่อยอะดีดีเลยอะครับ work สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับคนที่แบบอยากจะซื้อของไปฝากคนที่แบบอยู่ต่างประเทศหรือว่า จะเอาอาหารไปแบบกินโอ้โหแบบอยากกินที่บ้านอ่ะแล้วแบบกลัวว่าซื้อมาแล้วแล้วมันจะไม่อร่อยไม่อะไรนะครับผม confirm ว่ารสชาติเหมือนกับกินที่ร้านจริงๆอร่อยอร่อยกว่าด้วยมั้งมันร้อนๆเลยมากินใหม่ๆเลยนะครับโอเคใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ด้วย แล้วมารอดูต่อไปว่าคลิปต่อไปจะเอาอะไรเจ๋งๆมารีวิวให้ดูกันอีกขอบคุณครับ ขอตัวไปกินก่อน อร่อยจริงๆ ดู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  อืม